เอ๊ะ ทำตะเกียบหล่นอีกแล้วล่ะ
ตายจริงเหรอเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะเอาไปล้างให้
ขอโทษนะคะ
อ่ะนี่จ้าจับให้แน่นๆแล้วก็ค่อยทานนะจ๊ะ
อ๋อ
สงสัยเธอคงจะไม่สบายแล้วละมั้ง
เป็นอะไรไปนั่นเนี่ย
เด็กคนนั้นไม่รู้อะไรเลยค่ะ แต่ว่าพละกำลังจะลดลงไปเรื่อยๆ การเลียนแบบพฤติกรรมมนุษย์ก็คงจะทำได้ยากขึ้น
เฮ้ยวันนี้ก็หนาวอีกแล้วเนาะ
เธอก็พูดแต่อย่างนี้ละนะ
ก็อากาศมันหนาวมันหนาวนี่นา
เธอเป็นคนไม่ชอบอากาศหนาวสินะ
อากาศอุ่นนะดีนะ ถ้าฤดูใบไม้ผลิมาและเป็นใบไม้ผลิตลอดไปก็ดีนะ
งั้นเหรอมาโคโตะชอบฤดูใบไม้ผลิเหรอ
ถ้าเป็นใบไม้ผลิตลอดไปมาโคโตะก็จะแข็งแรงตลอดไปเหมือนกันล่ะ
อีกไม่นานอากาศก็อุ่นขึ้นแล้วล่ะ
นั่นน่ะสินะ
คุณอามาโนะเหรอคะอยู่ค่ะ
เธอช่วยเรียกให้หน่อยได้มั้ย
เอ๊ะให้ฉันเรียกเหรอคะ
ช่วยหน่อยนะอยู่ห้องเดียวกันไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าเราแทบจะไม่ได้คุยกันเลยนะคะ
เอ๊ะ อามาโนะ
เอ้ย
10 ปีก่อน ที่เนินเขาโมโนมิ เราเก็บลูกสุนัขจิ้งจอกที่บาดเจ็บได้ตัวหนึ่ง เราซึ่งอาศัยอยู่บ้านนายุกิ แอบเอาลูกจิ้งจอกตัวนั้นมารักษา และแอบเก็บมันไว้ในห้องจนกระทั่งมันเริ่มวิ่งได้ แล้วเราก็ใช้มันเป็นเพื่อนพูดคุยเรื่องต่างๆให้มันฟัง
แต่รู้มาตอนนั้นนะฉันสนุกมากเลยล่ะ
แม้กระทั่งเอามันมานอนด้วย แต่ว่า เราก็ไม่สามารถอยู่ด้วยกันตลอดไปได้ เพราะว่า เราจำเป็นจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้านของเรา ทั้งที่อยู่ด้วยกันเพียงแค่ครึ่งเดือนเท่านั้น ทุกอย่างมาเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้วงั้นเหรอ ไง หนาวหรือเปล่า
ก็หนาวอยู่เหมือนกันน่ะแต่คิดถึงซาลาเปาแล้วมันอร่อยกว่าน่ะ
วันนี้จะกินซาลาเปาอีกเหรอ
ใช่ไม่อย่างนั้นก็ไม่มารับอยู่อิจิให้โง่หรอกนะ อ้าว อยากจะได้อะไรก็ซื้อให้ทุกอย่างจริงเหรอ
อืม นานๆทีเน่ะ
ใจดีเกินเหตุแบบนี้ชักกลัวๆแล้วสิ
ก็ฉันไม่ใช่พวกที่บ้าใช้เงินโครมๆอย่างเธอนี่นะก็เลยพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างเน่ะ
จริงๆนะ ถ้ามาโคโตะอยากได้อะไรก็บอกได้เลยจริงนะ
อ๋อเออ
ว้าวจะเอาอะไรดีนะ
ไม่น่าหลุดปากออกไปเลยเรา
ฮะอันนั้นดีกว่า
เอ้ย จะเอาของแค่นี้จริงเหรอ
อันนี้แหละ
เอาอย่างอื่นดีกว่านะ ของที่ดีกว่านี้ฉันก็ซื้อให้ได้นะ
อันเนี้ยไม่ได้หรอ
เออฉันก็ไม่ได้ว่ามันไม่ดีหรอกนะ
งั้นก็อันนี้แหละ อันนี้แหละดีแล้ว <laughs> นี่ไงน่ารักใช่ไหมล่ะ ขออีกรูปนะ น่านะ อีกทีเถอะ
ถ้าอยากจะถ่ายกับเขา ก็ลองเข้าไปขอเขาดูสิ
มาโคโตะไม่ได้คิดอย่างนั้นสักหน่อยอ่ะ
เธอนี่ขี้อายไม่เข้าท่าเลยจริงๆนะ แม้แต่กับคุณอากิโกะและนายุกิเธอก็ยังไม่เคยเข้าไปคุยกับเขาก่อนเลยใช่ไหม
อย่างนั้นเหรอ
ชวนทุกคนมาถ่ายรูปด้วยกันสักครั้งก็ดีเหมือนกันนะ ไหนๆก็อาศัยอยู่ใต้ชายคาเดียวกันอยู่แล้วเนอะ
มาโคโตะเป็นแค่คนอาศัยน่ะก่อนหน้านี้ยูอิจิเคยพูดแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
ว้าว วันนี้เป็นแกงกะหรี่ซะด้วยสิ
ใช่จ้ามาโคโตะเพิ่งจะเคยทานแกงกะหรี่ของฉันครั้งแรกใช่ไหมจ๊ะ
แกงกะหรี่ของคุณแม่น่าอร่อยสุดยอดเลย
เอ๊ะ
อ่า <laughs> อาจ้าทานกันได้แล้ว
ทานเลยนะคะ
ทานแล้วนะคะ
อร่อยจัง ฉันแปลงเองคนเดียวได้อยู่แล้วล่ะนะ
โกหกชัดๆที่ผ่านมาเนี่ยเธอไม่ได้แปรงฟันเลยไม่ใช่เหรอเพราะแปรงเธอไม่เคยเปียกเลยนี่นะ
อ๋อ ขอบใจนะ
อ๋อถือมันดีๆล่ะ
อ้าม เผ็ดจังอ่ะ
ยาสีฟันมันก็ต้องเผ็ดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่าที่ผ่านมาเธอไม่เคยใช้ยาสีฟันเลยอะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ ก็แค่จู่ๆมันก็แปลงไม่ได้ขึ้นมาตาหากล่ะ
เอาแปรงมานี่มา เดี๋ยวฉันแปรงให้เธอเอง
เอ้ยไม่ต้องหรอกไม่ใช่เด็กๆแล้วสักหน่อยนะ
เอาเถอะนะเธออ้าปากแล้วก็หลับตาไว้แล้วกัน
อ้าว
เดี๋ยวสิ
ยูอิจิ ปีแล้วเขาบอกว่าอยากนอนกับยูอิจิอีกแล้วล่ะนอนได้ใช่ไหม ถามเรียบร้อยแล้วนะ งั้นเข้าไปละ ตื่นอยู่เหรอ
ความจริงแล้วคนที่อยากนอนกับฉันคือเธอมากกว่ามั้ง
อย่าพูดเรื่องหน้าขนลุกแบบนั้นนะ มาโคโตะจะไปคิดอย่างนั้นทำไม
ฮะ ตามใจเธอเถอะ
เขายอมแล้วดีจังเลยนะปีเลอะ
ตอนนี้คุณไอซาวะกำลังอยู่ในช่วงเวลาของปาฏิหาริย์อยู่ค่ะ
ทั้งที่มาที่นี่แล้ว ก็ใช่ว่าจะได้รู้อะไรมากขึ้นซะหน่อย เออ เธอตามฉันออกมาเหรอ
ก็ยูอิจิลุกออกมาเฉยๆไม่พูดอะไรเลยนี่นามาโคโตะก็เลยกลัวว่าอาจจะโดนทิ้งเอาไว้อีกแล้วก็ได้อะ โดนทิ้ง เอาไว้อีกแล้ว รู้สึกเหมือนเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมานานมาแล้ว ต้องถูกทิ้งเอาไว้ที่นี่คนเดียวตามลำพังแล้วก็วิ่งตามหายูอิจิ แต่หายังไงก็ไม่เจอที่เนี่ยที่นี่แหละ นี่ มาโคโตะนะ เมื่อก่อนนี้
อย่าไปนึกถึงมันนะ อย่าไปนึกเลย ไม่ต้องไปนึกถึงมันหรอก เธอคือสวาตาริมาโคโตะ เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะ จริงไหม
อืม ใช่แล้วล่ะ
หนาวแล้วสินะ กลับกันเถอะ
อืม นี่
หืม
มาโคโตะกลัวจังเลย
กลัวอะไรเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พอนอนอยู่คนเดียวก็รู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในที่ที่มืดมากๆมืดจนมองอะไรไม่เห็นแล้วก็อยู่ตัวคนเดียวด้วย
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เพราะฉันจะไม่ออกไปไหนคนเดียวอีกแล้วล่ะ
จริงนะ
ฉันสัญญา อามาโนะ โมโคโตะ วันนี้ไม่มาหรอกเหรอ ยืนรอสักพักดีกว่ามั้ง
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ อ้าวมาโคโตะล่ะ
ยังไม่กลับมาอีกเหรอครับ
จ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกเหรอ
มาโคโตะ มาโคโตะ หรือว่า เธอจะจากกันไปเฉยๆแบบนี้นะมาโคโตะ
เข้าใจแล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่โทรมารบกวน เขาไม่ได้ไปที่เนอร์เซอรี่มาได้สักพักแล้วล่ะ ตั้งแต่วันที่เขาพาปิโลไปเขาก็ไม่ได้ไปที่นั่นอีกเลย
อย่างนั้นเหรอครับ
เขามีเรื่องไม่สบายใจจริงๆด้วยสินะ ถ้าฉันสังเกตให้มากกว่านี้ก็คงดีหรอก
ไม่ใช่ความผิดของเธอหรอก เรื่องทั้งหมด เป็นความผิดของฉันคนเดียวนั่นแหละ
อะ
อะ มาโคโตะ เธอเนี่ยทำให้ทุกคนเป็นห่วงแทบแย่เลยนะ
เอา
อะ
นี่มาโคโตะ
โอ้ย ไหน โอ้ตัวร้อนจีเลย นายุกิไปปูที่นอนเร็วเข้า
ค่ะ
พี่เดวเขา
เอ๊ะ
พี่เดวเขาหายตัวไปละ ก็เลยไปตามหา แต่หายังไงก็ไม่เจอ
เข้าใจแล้ว เรื่องนี้ฉันจะจัดการเอง เธอพักก่อนเถอะ นะ
โอ้ ยูอิจิ ยูอิจิ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันอยู่ที่นี่แล้วล่ะมาโคโตะ
อุ่นจังเลย
เธอชอบอะไรอุ่นๆอยู่แล้วนี่นะ มาโคโตะนะ แข็งแรงเร็วๆนะ ฉันจะได้อ่านการ์ตูนให้เธอฟังอีกไงล่ะจะซื้อซาลาเปามาให้เธอด้วย เหรอ
เอา
มาโคโตะตื่นแล้วเหรอ เป็นอะไรไปถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นก็ไปนอนต่อเถอะ
ไม่เอา
เอ๊ะทำไมเหรอ เธอกลัวอะไรงั้นเหรอ
กลัวว่ายูอิจิจะหายตัวไปอีกคนนะสิ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะไม่สมกับเป็นเธอเลยนะ มาโคโตะ
เข้าไปเลยนะ
ฉันเปลี่ยนเสื้ออยู่รออีกเดี๋ยวนะ
แต่ว่า
ไม่ต้องห่วงนะฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้ว เสร็จแล้วเข้ามาได้แล้วล่ะ
<laughs> เย่เย่
เฮ้ย
<laughs> อุ่นจังเลย
มาโคโตะ อ่ะนี่
ฮะ
หืม <laughs> เปรี้ยวมากเลยเหรอ
แต่ก็อร่อยนะ
จะกินอีกไหมล่ะ อืม อันนี้ อืม อืม มารยาทดีแล้วนะมาโคโตะเนี่ย
อาอู อา
ดีมากดีมาก
อับ
ขอโทษค่ะฉันอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ
ไม่หรอก ขอบใจมากนะที่เธอติดต่อมาเนะ
เด็กคนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้กำลังหลับอยู่
เขาเคยมีไข้สูงใช่ไหมคะ
อืม ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เริ่มจะเหมือนเด็กเล็กๆแล้วล่ะ
ดูเหมือนว่าเวลาที่พลังหายไปเขาจะมีไข้ค่ะ อันที่จริงแล้ว มันควรจะจบลงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะค่ะ แต่ที่ เขายังอยู่ในสภาพของมนุษย์ได้แม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์นักก็ตาม คงเป็นเพราะความคิดที่เขามีต่อคนรุนแรงมากนั่นเองล่ะค่ะ
ยายนั่นน่ะยายนั่นอยากอยู่กับฉันมากขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขนาดยอมทิ้งความทรงจำยอมทิ้งแม้แต่ชีวิตอย่างนั้นเลยเหรอ
เพราะความคิดนั้นล่ะค่ะ ที่ทำให้ตอนนี้ เด็กคนนั้นยังอยู่ในสภาพของมนุษย์ได้ เพียงแต่
เพียงแต่
ถ้าเขามีไข้สูงขึ้นมาอีกครั้ง ขอให้รู้ว่าเขาจะผ่านมันไปไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ
แล้วจะทำยังไงดีล่ะ
ไม่มีทางทำอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ
อะไรก็ได้ ถ้าเธอรู้อะไรบ้าง ก็ช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยเถอะ
ถ้าเป็นนิทานโบราณไร้สาระล่ะค่ะ
ได้เลย เล่าให้ฟังหน่อยเถอะ
เนินเขาโมโนมิ คุณรู้จักใช่ไหมคะ
อ๋อ
เขาเล่ากันว่าที่เนินเขาลูกนั้นมีสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่ค่ะตั้งแต่สมัยโบราณ เขาเรียกมันว่าภูตจิ้งจอกค่ะ หมายถึงภูตพราย รวมกับคำว่าจิ้งจอกค่ะ ถ้ามันปรากฏตัวที่หมู่บ้านไหนที่นั่นจะประสบกับหายนะผู้คนจึงเกลียดชัง และเห็นมันเป็นตัวแทนของโชคร้ายมาตั้งแต่สมัยโบราณจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ค่ะ
หมายถึงพวกมาโคโตะงั้นเหรอ
ค่ะ ความจริงแล้ว เด็กๆพวกนั้นไม่สมควรจะถูกเกลียดชังแบบนั้นหรอกนะคะ เด็กๆพวกนั้นเป็นเด็กดีจริงๆค่ะ
เธอเองก็เคยมีประสบการณ์มาแล้วสินะ
ตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันเคยพบเขาที่เนินเขาโมโนมิ แล้วเราก็กลายเป็นเพื่อนกัน พวกเราได้เล่นกันที่นั่นทุกวัน ฉันเคยคิดว่าจะมีความสุขแบบนั้นตลอดไป แต่ว่าในที่สุด เขาก็เริ่มที่จะลืมเรื่องราวต่างๆ แล้วก็อ่อนแอลงทุกครั้งที่เราพบกัน ในขณะที่ฉันทำได้เพียง แค่มองดูเท่านั้น ได้แต่มองดู
พอแล้วล่ะ ขอบใจมากนะ
คุณไอซาวะ จากนี้ไปจะต้องพบกับเรื่องที่แสนเจ็บปวดแล้วแหละนะคะ
เออ
ตัวฉันนะตั้งแต่เรื่องครั้งนั้นก็กลายมาเป็นคนเย็นชาแบบนี้ไป แต่ขอให้คุณไอซาวะ ร่าเริง แล้วก็เข้มแข็งกว่าฉันนะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เรื่องร่าเริงน่ะฉันถนัดอยู่แล้ว
มาโกโตะคือลูกจิ้งจอกที่เธอเคยเก็บมาเลี้ยงเหรอ เธอพูดเรื่องจริงเหรอเนี่ย
อืม ฉันไม่ได้โกหกหรือล้อเล่นนะ มันเป็นเรื่องจริง
เหรอจ๊ะเด็กคนนี้คือลูกจิ้งจอกตอนนั้นน่ะเอง
คุณแม่
คุณน้าเชื่อผมเหรอครับ
น้ารู้มาตั้งนานแล้วล่ะ ว่าตอนนั้นน่ะคุณยูอิจิแอบเก็บลูกจิ้งจอกมาเลี้ยงนะจ๊ะ
เอ๊ะ
เขาชอบเสียงกระพรวนสินะเด็กคนนั้นน่ะ เวลาที่น้าจะออกไปซื้อของ พอได้ยินเสียงกระพรวนที่กระเป๋าของน้า เขาก็จะวิ่งลงมาจากชั้นสองมาวิ่งวนอยู่รอบๆตัวน้านะจ๊ะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
น่าแปลกนะจ๊ะ ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ฟังแล้วเหลือเชื่อ แต่น้าน่ะกลับไม่แปลกใจเลย อาจจะเป็นเพราะว่า น้ารู้สึกอย่างนั้นมาตลอดอยู่แล้วก็ได้นะจ๊ะ
ฉันน่ะ ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ แต่ว่าถ้ายูอิจิกับคุณแม่พูดอย่างนั้น ฉันก็จะลองเชื่อดู
ผมจะขอหยุดเรียนสักพักหนึ่งนะครับ ผมอยากจะอยู่ใกล้ๆกับเขานะครับ ค่อยๆทำก็ได้นะ นี่ไงจะช่วยจับให้แล้ว
เอา
เสร็จแล้วทีนี้ก็กางออก ค่อยๆนะ
อา ฮะฮะฮะอาอู
มานี่มา
อะ อา อ
สนุกใช่ไหมล่ะ เอาละ งอร่อนดูอีกครั้งนะ
อาอู
อาหารกลางวันเสร็จแล้วจ้า จะทานเลยไหม
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปทานทีหลังนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วนะเหมือนพี่น้องที่รักกันมากเลยนะจ๊ะ หรือไม่ก็เป็นคู่รักกันเลยละมั้ง
เออ เธอชอบเหรอมาโคโตะ
อาอู
มาโคโตะนี่ชอบเสียงกระพรวนจริงๆเลยนะ
อาอู ยูอิจิอ่านหนังสือให้ฟังหน่อย
อะไรกันเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ
อ่านหน่อยอ่ะ
ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟังนะ ความรักเกิดขึ้นเมื่อฉับพลัน อ้าว ไม่ดูหนังสือไปด้วยจะรู้เรื่องได้ยังไงกันล่ะ
เอา เอา
เข้าใจแล้ว ฉันจะกลับมารับเธอแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นเราจะอยู่ด้วยกันสองคน แต่งงานกันเถอะนะ จนกว่าจะถึงเวลานั้น ลาก่อน อวสาน เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ
อยากแต่งงานจัง อยากแต่งงาน
เอาไว้เธอโตก่อนนะ
กับยูอิจิ
อ๋อ
อยากแต่งงานจัง ทำแบบนั้นแล้วเราจะได้ อยู่ด้วยกันตลอดไป เอา
มาโคโตะ
เอา
ไม่ว่าจะยิ้มหรือโกรธก็แทบจะไม่มีเลยเขาเริ่มสูญเสียอารมณ์ความรู้สึกแบบมนุษย์ไปแล้วล่ะ
เธอชื่ออะไรเหรอ
อา โอ มา
นั่นน่ะพวกเราไปถ่ายด้วยกันมา
เครื่องถ่ายสติกเกอร์เหรอ มาโคโตะกลับมาแล้ว เรามาเล่นด้วยกันนะ
เอา